สวัสดีทุกคน มื้อนี้นางน้อยพาทุกคนมากินนี่ ก้อยบักม่วงทุกคนก้อยหรือว่าย่ำที่แบบว่าใส่น้ำปลาปลาแดกแล้วก็ พริกป่นแล้วก็ผักบัวหัวแดงนี่ อุ้ยคืออยากมื้อนี้ก็เลยแบบเฮ็ด เฮ็ดให้กินนะอืมเฮ็ดให้น้ำลายแตกทุกคน มาเด้อแซ่บๆนำกันตอนแรก มื้อนี้จักเป็นจั่งใดบรรยากาศครึมๆอยู่แบบบ่มีแดดช่วงแบบ ช่วงเช้าหั้นแดดแรงแล้วแบบ อันบ่ายๆมาก็ว่าบ่มีแดดเฮ็ดคือฝนสิตกเนี่ย เห็นบักม่วงมันก็พวมใหญ่เนาะ ปิดมากินซะ อืมอุ้ย ไป น้ำลายแตกกินผู้เดียวมื้อนี้ อืม โอ้ยเกือบล้ม บรรยากาศครึมๆหาโมงครึ่งนี่ก็ครึมละ มันก็ฝนสิตกอะ มาเด้อ กิน ปีนี้คือสิฝนมาไว เบิ่งแบบมันครึ้มแต่หัวปีนะ อืม บ่เฮ็ดเผ็ดปานใด มันกินบ่ได้ อยากกินซะบ่แปะ อืมกินบ่ได้ อืม นั่งถ่ายไปก่อน อืมมะม่วงโกกข้างล่างนี่แหละ มันใหญ่ไว้ ใหญ่ประมาณสองสามผัวแล้วก็ไก่น่ะก็ยังน้อยๆอยู่ จะเป็นพันธุ์มะม่วงอิหยังดอกสมสม สุกมาแล้วจังแบบหวาน อืม บัวบัว มิดๆครึมๆ บัดฮ้อนน่ะก็ฮ้อนพี่ดึกฮ้อนจนสิอยู่บ่ได้ ถึงว่าเฮือนสิอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาก็ร้อนร้อนเป็นตาซังอยู่เดะค่ะ อืม แซ่บ กินผู้เดียวก็แซ่บคือกันนะ ช่างกำลังเมือช่างเฮ็ดเรือน เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่ง อืม เขี่ยแต่ขี้ดินใส่ข้อยเป๊ะ พอเรารดผักข้างหลังเหรอ ปีนี้ก็บ่ได้ปลูกผักซ้ำ เพราะว่าแบบ เราเรา อันม้างรั้วออกเนี่ย งัวมันเข้ามากลางคืน ปลูกก็แม่นว่าปลูกให้งัวกินโลดล่ะ ท่าอีกจักหน่อยหนึ่งพู้นล่ะจั่งสิแบบ เฮ็ดรั้วใส่ มีไผเฮ็ดรั้วช่วยอีพ่อ ท่า ท่าอ้ายมันว่างพู้นล่ะ อืม นั่งสบายนะนั่งขอนไม้เลย อืม มาเด้อ อืมหยอกกันผิดกันอยู่หั้นแหละ ปลาแดกได้บิม ก็ญ้อนว่าเฮ็ดบ่เผ็ดเดะนี่ ยังมีการสูบขี้มูกเกิดขึ้น ฟักตอนใหญ่โพด อืม อืม ความว่าฟักตอนใหญ่ เห็นแล้ว เห็นเอียงไปเลยแล้วบัดเนี้ย ดื้อดื้อ อืม แซ่บ แสงก็คือว่าสิเบิดอะ ห้าโมงครึ่ง อยากมืดๆเลยนะ อืมพี่พาไปเบิ่งมาเพื่อนน่ะเฮ็ดหอไซดะไป เนี่ย เขากำลังแบบ ก่อห้องน้ำขึ้นมา <coughs> เรียบร้อยบ่ต้องบ่ต้องห่วงว่าเป๊มันสิตกลงไปละเพราะว่าเขาก่อแล้วล่ะ บ่เป๊กับแบ็คแมนล่ะตกลงไปเพราะว่าแบ็คแมนก็ตาบอด เป๊ก็ขาเขอยู่ กำลังแบบ อิหยังเขาเอิ้นหยังจอดหลังคาตัดหลังคาขึ้นเนาะ แล้วก็ซื้ออันมาไว้ ย้านย้านเฮ็ดบ่ทันฝนหั้นนะย้านฝนมาก่อนพอดีแบบเอาลงบ่ได้เลยแหละเครื่องอิหยังเนี่ย กำลังตัดหลังคาข้างหน้า เบื้องนะคะแม่นตัด เอ่อเขาจอดนะเขาจอดเล็กค่ะใกล้สิแล้วล่ะยังเหลือแต่ทางหน้า อ้ายก็โทรมาถามอยู่คู่มื้ออยู่ บ่ได้สิแล้วจักเทื่อบ่ได้สิแล้วจักเทื่อ สามเขาเจ้าสิเฮ็ดแล้วเพราะว่า สร้างประมาณอันสี่ห้าคนแต่บางทีก็แบบขาดไขอิหยังมา สามห้อง
สิบมือไปแล้ว
มุ่งสิบมื้อแล้วบ่เขาอะ นี่เขากำลังจอดอันนี้บ่พอ จอดเบื้องนั้นเออกำลังตัดหลังเบื้องนั้นแล้ว กำลังคาดแล้วก็จอดเล็กเบื้องนี้ยังมันบ่ทันแล้วขึ้นทันใด มันจะมีสามห้องเนาะ เบื้องนี้จะแม่นห้องโถง นี่แหละก็บ่กล้าเข้าย่างไปบ่ได้ย้านไม้ตกใส่หัว แบบยืนเบิ่งเอาอยู่นอกซะ ประมาณ ก็โดนเติบเลยเนาะบ่แม่นสองเดือนแล้วบ่พอ แต่เฮ็ดมานี่
สามเดือน
เออสิเข้าสามเดือนแล้วแบบ มันยากแบบทางแน่ เพราะว่าเราอยู่แบบอยู่ลุ่มอะนะมันไกลจากอันนี้
สร้างคนพัก พุทธวิน
อืมแล้วก็แบบเขาพักกุดอิหยังเขาอีก สร้างเวียดก็จะพักกุด เป๊ะจะเฮ็ดหยังหาเป๊ะ ความจอดเบื้องนี้แล้ว ถ้าว่าฮอดแบบใกล้สิแล้วกว่านี้หรือว่า โบก ก็สิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกเนาะ ถ่ายมันแล้วหลายกว่านี้ก่อนละสิแบบ สิมาถ่ายเบิ่งอีกก็ประมาณส่ำนี้ที่ว่า น้องน้อยมาถ่ายเบิ่งมื้อนี้เนาะบ๊ายบาย